สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้แหววมาอีกแล้วเนาะแหววมาแป๊บแป๊บจ้ะ ตอนนี้แหววมาถึงหน้าบ้านพี่สาวของบิลลี่แล้วจ้ะแหววจะมารับหลานสาวแหววไปนอนด้วยเนาะ เดี๋ยวยังไงตามเขาไปดูพี่สาวบิลลี่เลยจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> ดูดอกไม้บ้านพี่สาวจ้ะมีแต่สวยๆเลย
This one's starting to rot on.
ที่แบบว่าสัญญาไว้จ้ะว่าจะพา FC มาดูต้นฟักเนาะเราคิดว่าเป็นฟักอะดู ลูกก็อย่างยาวเลยจ้ะ เนี่ย ลูกอย่างยาวเลยจ้ะ พี่สาวบอกว่ามันติดแค่สองลูกจ้ะดูไอ้อย่างยาว
Has to be at least 2 feet.
ไอ้อย่างยาวเลยจ้ะ ดู
Right? That's huge.
เดี๋ยวแกจะเก็บเม็ดไว้ปลูกจ้ะเดี๋ยวปีหน้าบอกจะเอาไปปลูกด้วย
I'm not going to cook with those
อ่าฮะ
because I want to save the seeds for next year. And hopefully I get more than just two.
Okay.
<laughs>
โอเค
So it just, they were late starters and now everything's dying off. So I got to get these cut down and just let the cucuzza. This is what it's called. It's a cucuzza.
Cucuzza.
Cucuzza. It's an Italian squash.
อ่าโอ เค
It's very rare in the United States from what I hear. So yeah, we're going to let this rot out. We'll collect the seeds and save them for next year. And hopefully, yeah, I get more than just
โอเค
a couple.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพาเด็กๆเข้ามาเดอะมอลล์กันจ้ะ วันนี้แววพาหลานสาวแล้วก็ลูกสาวแววมาเที่ยวเดอะมอลล์กันจ้ะ มาหาซื้อเสื้อผ้าชุดสวยๆใส่กันจ้ะในช่วงหน้าหนาวเนาะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยจ้ะว่าเด็กๆเขาจะไปซื้ออะไรกันมั่งจ้ะ เดอะมอลล์เพิ่งเปิดจ้ะ ตอนนี้เป็นเวลา4 โมงเช้าเนาะ คนก็เลยไม่เยอะมากจ้ะ บางร้านก็ยังไม่เปิดเลยจ้ะ เรามาแต่เช้ากัน ร้านประจำของเด็กๆจ้ะ Box Lunch เด็กวัยรุ่นจะชอบเข้ามาร้านนี่จ้ะ กระเป๋าของดิสนีย์เวิลด์มีแต่สวยๆจ้ะ นี่จะเป็นกระเป๋าของ Star Wars น่ารักเด้ เราจะให้ดูราคา ใบละ 2,100 บาทจ้ะ วันนี้แหววเดินตามเด็กๆจ้ะ ดูสาวๆ เขามาซื้อเสื้อผ้ากัน
Be right back. Just like in off the chokers.
หลานสาวเราดูสร้อยคอจ้ะ น้องชบากำลังเลือกเสื้อจ้ะ กำไลข้อมืออย่างน่ารักเลยจ้ะ เป็นรูปจักรวาลเนาะ น้องชบา เป้มีแต่น่ารักน่ารักเลยจ้ะ ดู เราเป็นคนที่ชอบกระเป๋าเป้มากๆเลยจ้ะ ได้เสื้อผ้าคนละชุดสองชุดแล้วจ้ะ เดี๋ยวว่าเด็กๆเขาจะเข้าร้านอ่ะ Forever 21 จ้ะ ร้านที่น้องชบาชอบมาซื้อเสื้อจ้ะ เด็กๆเขาชอบเข้ามาในร้านนี่กันจ้ะ มีเสื้อผ้าของเมืองไทยเยอะเยอะเหมือนกันจ้ะ เป็นเสื้อเป็นชุดเป็นกางเกงเนาะที่มาจากเมืองไทย เนี่ย ประมาณเนี่ยจ้ะ เนี่ยจะมาแบบว่าจากเมืองไทยเราเลยจ้ะ เขาจะมีพวกเทียนหอมเต็มเลยจ้ะ มีแต่หอมๆเลย ลูกๆแบบเขาจะชอบมากันที่ร้านนี่จ้ะ เทียนหอมเต็มเลย
Nome de princesa transformou o samba em inglês a ver.
น้องอลิเซียนางไม่กินอย่างอื่นจ้ะ นางอยากกินซูชิปลาไหลแล้วก็ซูชิกุ้งทอดอย่างเดียวจ้ะ เราก็เลยต้องมาต่อคิวเนี่ยก็ร้านตรงเนี้ย ร้านอาหารญี่ปุ่นจ้ะ ร้านประจำของนางเลยจ้ะ ได้อาหารครบเรียบร้อยแล้วจ้ะ เราได้ไก่ทอดข้าวผัดแล้วก็ผัดผักจ้ะ เด็กๆเขานั่งกิน ส่วนน้องเจนาต้าแล้วก็น้องน้ำตาลเขากินไก่ทอดกันจ้ะ น้องชบากินซูชิจ้ะ มีข้าวผัดจ้ะ แล้วก็ผัดผัก แล้วก็มีไก่เทอริยากิจ้ะ เดี๋ยวมาชิมข้าวแหววกันจ้ะ ร้อนๆเลย โอ้ยยังหอม
I want that. I want that. No, just that.
อะไร
Just that. Thank
ยังอร่อยเลยจ้ะ
Stop. I don't trust her with my food. Get away from my food. You already stole my food.
เรามาแวะร้านดอกไม้จ้ะ เราจะซื้อดอกไม้ไปเยี่ยมหลุมศพเพื่อนของบิลลี่จ้ะ เดี๋ยวมาช่วยแววเลือกดอกไม้กันจ้ะ เราจะเอาดอกไม้อะไรเดีย ดอกเบญจมาศก็สวยจ้ะ เราจะเอานี่เนาะ สวยดี เรามาถึงสุสานแล้วจ้ะ เราเอาดอกไม้เนาะมาไหว้หลุมศพเพื่อนจ้ะ เพื่อนของบิลลี่จ้ะ เพื่อนของบิลลี่เสียเมื่อตอนที่บิลลี่ไปราชการทหารอยู่ที่อัฟกานิสถานเนาะ แล้วทีเนี้ยบิลลี่มางานศพไม่ได้จ้ะ วันที่เขาฝังศพเนาะ แหววก็มาจ้ะ กับลูกๆ แหวว เรามางานศพ แต่ว่าบิลลี่มาไม่ได้เนาะ พอบิลลี่กลับมาอยู่บ้านแล้ว บิลลี่มีเวลาแล้วจ้ะ วันนี้แหววก็เลยพาบิลลี่มาหลุมฝังศพของเพื่อนของบิลลี่จ้ะ เป็นทหารด้วยกันกับบิลลี่ที่เขาเคยไปอยู่ที่ประเทศอิรักด้วยกันจ้ะ เป็นปี แล้วเป็นเพื่อนที่แบบว่าสนิทกับบิลลี่มากๆ เลย พอตอนที่เขาเสียบิลลี่มางานศพไม่ได้เนาะ วันนี้ก็เลยได้มีเวลา เราแหววก็เลยพาบิลลี่มาไหว้หลุมศพเพื่อนจ้ะ แหววเอาดอกไม้มาให้เพื่อนบิลลี่ด้วยจ้ะ แหววไม่พาไปเนาะว่าอยู่ตรงหลุมศพตรงไหนเนาะ เพราะว่าให้เกียรติเพื่อนจ้ะ แต่แหววจะพาบิลลี่เดินไปตรงนู้น เดี๋ยวขอตัวเนาะ เอาดอกไม้ไปให้เพื่อนก่อนจ้ะ เด็กๆ เขาจะนั่งรอกันอยู่ในรถจ้ะ Girls.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องชบาลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เราเอาดอกไม้วางไว้กับหลุมฝังศพให้เพื่อนบิลลี่เนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ แหววก็เลยพาเด็กๆ มาซื้อน้ำดื่มที่สตาร์บัคจ้ะ บิลลี่เขาขอนั่งอยู่กับสุสาน 1 ชั่วโมงจ้ะ เพื่อที่จะนั่งแล้วก็คุยกับเพื่อนเขา เพราะว่าเขาเสียใจเนาะที่ไม่ได้มาในงานศพของเพื่อนเขาจ้ะ แหววก็เลยพาเด็กๆ น่ะ มาซื้อน้ำดื่ม แล้วแหววก็จะไปซื้อพิซซ่าต่อจ้ะ หลังจากนั้นครบ 1 ชั่วโมงแหววก็จะขับรถไปรับบิลลี่ที่สุสานเนาะ เดี๋ยวยังไงเข้าไปดูเด็กๆ เขาสั่งน้ำกับสตาร์บัคกันจ้ะ ว่าเด็กๆ จะซื้อน้ำอะไรกัน Thank you.
Thank you. Thank you, sweetheart.
Wait, I'm try.
แก้วมังกรจ้ะ น้ำแก้วมังกร You want to try ลูก
I'll try it.
Yeah.
See if it's different than mine.
Ooh, she just stole yours, right? She's like, girl. She's like, girl.
It does taste different than mine.
น้องน้ำตาลชอบมาบ้านแหววจ้ะ เพราะว่าน้าแหววสายเปย์เขาบอก <laughs> น้าแหววตามใจจ้ะ พามากินขนม กินข้าวกินน้ำซื้อของ เขาเลยชอบมาบ้านแหววจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เราจอดรถตรงนู้นจ้ะ ตรงนี้จะเป็นเดอะมอลล์ก็ตรงบ้านแหววเนาะ เมื่อช่วงเช้าที่แหววพาเด็กๆไปเดอะมอลล์เป็นเดอะมอลล์ก็ตรงบ้านพี่สาวบิลลี่จ้ะ เดอะมอลล์ก็ตรงนั้นจะมีร้านขายเสื้อผ้าเยอะจ้ะของเด็กๆ ของวัยรุ่นอย่างเงี้ย เสื้อผ้าจะมีขายเยอะมีหลายร้านกว่าก็ตรงเดอะมอลล์บ้านแหวว
Where's our car at? Right here. Mango. Tastes like mango.
น้ำแก้วมังกรปั่นจ้ะ เดี๋ยวเราไปรับบิลลี่กันจ้ะ เดี๋ยวมาดื่มน้ำกันจ้ะ น้ำแก้วมังกรปั่นเราชอบมากๆเลย รสชาติอร่อยจ้ะ
This is the best drink I've ever had.
อ๋อ อร่อย อร่อย ส่วนน้องอ่ะ น้ำตาลก็น้องเจนตาเขาดื่มน้ำสตรอเบอรี่ปั่นจ้ะ เนี่ยเขาเอาอ่ะแก้วมังกรไปอบแห้งจ้ะ แล้วเขาก็เอามามีส่วนผสมอะไรเนาะแล้วก็เอามาปั่นเนี่ย เดี๋ยวคราวหลัง เวลาที่แม่แบบว่ามาที่นี่เนาะแบบจะให้แม่แบบน่ะ เอาแก้วมังกรจ้ะไปตากแห้งแล้วก็ให้แม่น่ะเอามาให้แบบจะได้มาทำน้ำปั่นก็ไอ้ก็นี่เนาะดูเด็กๆเขา เดี๋ยวเราจะขับรถไปรับบิลลี่เราจะได้เวลา1 ชั่วโมงเราจ้ะขับรถไปขับรถมาครบแล้วจ้ะ1 ชั่วโมงโอ้อร่อยอร่อย มืดอย่างเร็วเลยจ้ะ มืดอย่างเร็วเลยจ้ะ บิลลี่บอกแบบว่าให้บิลลี่จะอยู่ก็ตรงสุสาน1 ชั่วโมงจ้ะนั่งอยู่ก็ตรงหลุมศพของเพื่อนบิลลี่เนาะแววก็ไปแค่1 ชั่วโมงจริงๆจ้ะ แค่1 ชั่วโมงพอกลับมาไอ้ยังมืดเลยจ้ะตอนเนี้ยบิลลี่นั่งอยู่ในสุสานอะแบบว่ายังมืดเลยจ้ะ
Okay. Okay, ready? Three, Did the
Did the Walking Dead come get you yet?
ฮันนี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Did the Walking Dead get you yet?
มืดเราจ้ะ เด็กๆเล่นนอกพ่อ เดี๋ยวพาเด็กๆกลับบ้านแล้วจ้ะ วันนี้ซื้อพิซซ่ามาให้เด็กๆกินอีกแล้วจ้ะ มืดแล้วเนาะแววก็เลยไม่ทำกับข้าวจ้ะ ซื้อพิซซ่าเอา เด็กๆชอบกิน พิซซ่าขาวกันจ้ะ
Thank you.
You're welcome. เด็กๆไปกินอยู่หน้าทีวีแล้วจ้ะ ไปแล้ว
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
So we basically just got these cute outfits from the mall.
Yeah.
Yeah, and
เด็กๆเขาจะมาให้ดูชุดใหม่จ้ะที่แบบพาเขาไปซื้อกันวันนี้ด้วยหลานสาวแบบว่าเป็นครั้งแรกที่แบบนางได้ใส่กระโปรงแบบนี้จ้ะ เด็กๆยังน่ารักเลย
So this is another outfit that we got from the mall.
Yep.
นี่เป็นอีกชุดจ้ะที่น้องน้ำตาลแล้วก็น้องเจนาต้าได้ซื้อชุดนี้กันจ้ะวันนี้
ข
ขอบคุณจ้า ขอบคุณทุกๆ คนนะจ้าที่เป็นกำลังใจให้แหววแล้วก็ครอบครัวแหววมาตลอดคลิปวิดีโอคลิปนี้ เราก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย